สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องทนายความวิชาชีพโดยผมรณชัย แนะนำพรนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการยื่นคำแถลงขอส่งคำบังคับให้กับจำเลยนะครับพร้อมทั้งการชำระ ค่านำส่งคำบังคับหรือค่านำหมายนะครับเข้าสู่ระบบ CIOS นะครับ หลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาให้จำเลยชำระหนี้ตามคำพิพากษาแล้วนะครับหากจำเลยไม่ได้ไปฟังคำพิพากษาแล้วก็ยังไม่ได้เซ็นรับทราบคำบังคับของศาลนะครับ โจทก์หรือทนายโจทก์ก็มีหน้าที่จะต้อง นำส่งคำบังคับให้จำเลยได้ทราบแล้วก็ปฏิบัติตามคำพิพากษานะครับ ในการทำคำแถลงขอส่งคำบังคับนี้นะครับเราก็จะต้องจัดทำเป็น PDF ให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่เราจะนำเข้าสู่ระบบของ CIOS นะครับ สำหรับข้อความของคำแถลงขอส่งคำบังคับพร้อมทั้ง การชำระเงินค่านำส่งคำบังคับนะครับผมได้นำข้อความนั้นมาแนบไว้ใต้คลิปนี้นะครับ หากท่าน สนใจก็สามารถที่จะมาคัดลอกและนำไปแก้ไขเพื่อใช้กับคดีของท่านได้นะครับผมไม่หวงนะครับ เราไปชมกันครับว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับเริ่มต้นเราก็จะต้องเข้าสู่หน้าจอของ CIOS ก่อนนะครับไปกันเลยครับ เมื่อเข้าสู่หน้าจอหลักของ CIOS นะครับก็ให้ปิดหน้าจอประกาศนี้ไปก่อนนะครับ จากนั้นก็ให้เลือกที่ยื่นคำคู่ความนะครับ แล้วก็เลื่อนไปเลือกที่อื่นๆนะครับคำร้องคำขอคำแถลงตรงนี้นะครับ เมื่อเลือกลงไปแล้วนะครับก็จะปรากฏ หน้าจอรายการยื่นส่งหรือรับคำคู่ความตรงนี้นะครับ เลือกที่ยื่นคำคู่ความครับ จากนั้นเราก็อ่านการยินยอมให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ยอมรับครับ จากนั้นเราก็จะกรอกชื่อศาลแล้วก็ประเภทคำคู่ความแล้วก็รายละเอียดของหัวข้อของคำคู่ความตรงนี้ก่อนนะครับ ครั้งนี้ผมจะยื่นที่ศาลแพ่งนะครับผมก็เลือกที่ศาลแพ่งครับ สถานะนะครับเมื่อเราเลือกศาลแพ่งแล้วก็จะปรากฏรายการสถานะการติดตามคดีขึ้นมานะครับ คดีนี้เนี่ยผมยื่นติดตามคดีไว้ก่อนแล้วนะครับ มันก็เลือกได้อัตโนมัตินะครับแล้วจากนั้นเราก็เลือกประเภทคดีนะครับ คดีเนี้ยผมก็จะเลือกคดีที่ยื่นตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนของประเภทคำคู่ความก็จะเลือกเป็นคำแถลงนะครับ แล้วก็ระบุหัวข้อคำคู่ความเป็นคำแถลงขอส่งคำบังคับนะครับ ครับผมระบุเป็นว่า คำแถลง ขอส่งคำบังคับ และ ขอชำระค่านำส่งคำบังคับนะครับ จากนั้นก็ให้เลื่อนไปด้านล่างนะครับเพื่อเลือกคำแถลงที่เราจัดเตรียมเป็น PDF ไว้นะครับ ครับเมื่อทำการอัปโหลดเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เราจะยื่นคำร้องนะครับเราก็เลือกที่ดูเอกสารตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าเป็นเอกสารคือคำแถลงขอส่งคำบังคับที่เราจะทำไว้แล้วนั้นถูกต้องนะครับ เมื่อตรวจดูเอกสาร ว่าเป็นคำแถลงขอส่งคำบังคับถูกต้องแล้วนะครับ เราก็เลือกที่ยื่นคำร้องได้เลยนะครับ ครับระบบก็จะดำเนินการ รับคำร้องของเราเข้าสู่ระบบ CIOS ครับก็จะมาปรากฏรายละเอียดตรง รายการด้านล่างนี้นะครับคือลำดับนะครับลำดับที่1เลยนะครับก็คือคำแถลงขอส่งคำบังคับ และขอชำระ ค่านำส่งคำคู่ความตรงนี้นะครับ สถานะก็คือรอเจ้าหน้าที่รับคำร้องนะครับครับในการยื่นคำแถลง ขอส่งคำบังคับก็เสร็จเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะต้องรอให้เจ้าหน้าที่ศาลแจ้งกลับมาก่อนว่า จะให้ผมโอนค่านำส่งคำคู่ความหรือค่านำหมายนะครับเข้าบัญชีของศาลแพ่งที่บัญชีธนาคารอะไรนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะทำการ ชำระเงินค่านำส่งคำคู่ความนะครับแล้วก็ทำการอัปโหลดหลักฐานการชำระเงิน ก่อนนะครับเพื่อจะรอคำสั่งศาลต่อไปนะครับ ครั้งนี้ก็ขอรอเวลาที่เจ้าหน้าที่ศาลจะแจ้งกลับมาให้ ดำเนินการเพื่อชำระค่านำส่งคำคู่ความก่อนนะครับ หลังจากที่ยื่นคำแถลงขอให้ศาลมีคำสั่งให้ส่งคำบังคับให้กับจำเลยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ทิ้งเวลาไประยะหนึ่งนะครับแล้วก็เข้ามาตรวจสอบระบบ CIOS อีกครั้งหนึ่งว่าศาลมีคำสั่งอย่างไรหรือเจ้าหน้าที่ มีการแจ้งให้เราโอนเงินค่านำส่งคำบังคับเข้าสู่บัญชีของศาลที่บัญชีอะไรนะครับ เมื่อเราได้ทราบรายละเอียดแล้วเราก็ทำการโอนเงินค่านำส่งคำคู่ความนะครับเข้าบัญชีของศาล แล้วก็ทำการอัปโหลดหลักฐานการโอนเงินนั้นเข้าสู่ระบบด้วยนะครับไปชมกันครับว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างไปเลยครับ หลังจากที่เรายื่นคำแถลงขอให้ศาลมีคำสั่งให้ส่งคำบังคับให้กับจำเลยแล้วนะครับ หลังจากนั้น เจ้าหน้าที่ศาลก็จะแจ้งมาให้เราทำการโอนค่านำส่งคำคู่ความเป็นเงินจำนวน600 บาทนะครับ โดยดูจากหน้าจอได้นะครับจะเห็นว่าตามลำดับที่1นี้นะครับคือคำแถลงขอส่งคำบังคับ และขอชำระค่านำส่งคำคู่ความตรงนี้นะครับจะมีรายการแจ้งโอนตรงนี้นะครับ ระบุว่ากรุณาชำระ เงินและแจ้งโอนภายในวันที่ 29 พฤษภาคม 2567 ตรงนี้นะครับ เราก็คลิกที่รายละเอียดตรงนี้นะครับเพื่อจะดูว่า เราจะต้องโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารอะไรของศาลแพ่งนะครับ ครับก็จะปรากฏรายละเอียดของ หมายเลขบัญชีนะครับ ครับนี่นะครับคือชื่อธนาคารออมสินนะครับ ค่า ใช้จ่ายในการนำส่งคำคู่ความนะครับเลขบัญชีนี้นะครับ เราก็ทำการเปิดแอปในมือถือของเรานะครับทำการโอนให้เรียบร้อยจากนั้นเราก็นำสลิปการโอนเงินนั้นนะครับมาทำการแจ้งโอนตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำขั้นตอนการโอนก่อนนะครับและเดี๋ยวจะเอาสลิปมาเข้าตรงรายการแจ้งโอนตรงนี้ต่อไปนะครับสักครู่นะครับ หลังจากที่เราทำการ โอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารออมสินตามที่เจ้าหน้าที่แจ้งมาแล้วนะครับ ก็นำสลิปเข้ามา เพื่อแจ้งการโอนเงินนะครับโดยการเลือกที่แจ้งโอนเงินตรงนี้นะครับ เมื่อคลิกลงไปก็จะมีรายละเอียดให้เราต้องกรอก ในส่วนของสลิปโอนเงินนะครับ ก็ให้กรอกรายละเอียดของ ยอดเงินตามสลิปนะครับวันเวลานะครับแล้วก็ทำการเลือกสลิปที่เป็น JPEG นะครับ แล้วก็ทำการอัปโหลดนะครับเดี๋ยวผมจะทำการกรอกรายละเอียดก่อนนะครับ ครับเราจะต้องกรอกจำนวนเงินนะครับ จำนวนเงินนะครับ วันที่เดือนพศแล้วก็เวลาให้ถูกต้องนะครับโดยที่เราจะดูได้จาก หลักฐานใบโอนเงินหรือสลิปของเรานะครับจากนั้นเราก็จะทำการเลือกไฟล์ที่เป็น JPEG นะครับ หรือว่า PNG นะครับ เพื่อทำการอัปโหลดสลิปอันนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะขอทำการอัปโหลดสลิปก่อนนะครับ เมื่อเราเลือกสลิปที่โอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เลื่อนลงไปด้านล่างแล้วก็เลือกที่แจ้งการโอนเงินตรงนี้นะครับ ครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จขั้นตอนในการยื่นคำแถลง ขอให้ศาลมีคำสั่งให้ส่งคำบังคับให้กับจำเลย พร้อมกับการโอนเงินค่านำส่งคำคู่ความเข้าสู่ระบบ แล้วก็เข้าสู่บัญชีของธนาคารของศาลเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบก็จะแจ้งว่าแจ้งโอนเงินเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับเราสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีรายการหน้าต่างขึ้นมาว่าเราได้แจ้งโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ จำนวนเงิน600 บาทนะครับ แล้วก็ วันเวลาที่โอนเราสามารถเลือกที่หลักฐานการชำระเงินนะครับคือสลิปโอนเงินตรงนี้เพื่อดูความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งได้ด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่ามีสลิปโอนเงินปรากฏขึ้นให้เราเห็นนะครับเราก็ปิดไป ครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จขั้นตอน ของการยื่นคำแถลงขอให้ศาลมีคำสั่งให้ส่ง คำบังคับให้กับจำเลยพร้อมทั้งการโอนค่านำส่งคำคู่ความเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็สามารถที่ออกจากระบบแล้วก็ไปทำงานอย่างอื่นได้เลยครับ หลังจากที่ได้ชำระค่านำส่งคำคู่ความเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็รอผลการส่งหมายอย่างเดียวเลยครับ ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนในการยื่นคำแถลงขอให้ศาลมีคำสั่งให้ส่งคำบังคับให้กับจำเลยแล้วครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านที่ได้รับชมคลิปนี้จนจบ คงได้รับประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ หากผมมีโอกาส ก็จะทำคลิป เพื่อมานำเสนอแบ่งปันประสบการณ์และความรู้ให้กับทุกท่านในโอกาสต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ